เติมเกมถูกปลอดภัยมั่นใจเพจ Lucky Coin เติมได้ 2 ระบบทั้ง Android และ iOS สะดวกรวดเร็วทันใจ จดทะเบียนการค้าถูกต้องไม่โดนแบนไม่ refund เปิดยาวนานมากว่า 5 ปี รับส่วนลดทันทีเติมวันนี้กับ Lucky Coin
สวัสดีมากครับกับสวัสดี FC ทุกๆคนเช่นเคยกันด้วยละกันนะครับโอเคครับวันนี้เดี๋ยวเรามารีวิวแผนใหม่ในรอบอาทิตย์นี้ละกันนะครับผมซึ่งมีแผนเดียวเนาะนะครับที่น่าสนใจนะครับก็เลือกไปที่ตรงนี้เลยนะครับเอเชียโอชิเนียนะครับแล้วก็เจลีก2นะครับแล้วก็เลือกโออิตะนะครับก็จะได้แผนนี้นะทุกคนนี่นะครับ วิธีกดก็กดไปที่ default นะครับแผนที่ได้คือกลางรุกเนี่ยตัว MF เนี่ยมันจะลงมานิดนึงนะครับไม่ได้ลงมาเยอะนะครับแต่ว่าก็ลงมานั่นเองนะครับแมตช์แรกนะครับเดี๋ยวเราจะเล่นให้ดูสัก2แมตช์นะครับอันนี้เจอกับดิวิชั่น2นะครับผมเดี๋ยวมาดูว่าดิวิชั่น2จะตบเราหรือเปล่านะครับหรือว่าเราจะกำใช้ได้หรือไม่นะครับผมในแมตช์นี้เดี๋ยวเรามาดูกันนะครับ การจัดตัวนะครับที่แนวจะใช้เป็นในส่วนของ The Boy แล้วก็ เป็นโมดิตนะครับผมแล้วก็ใช้โรชิกี้เนี่ยยืนเป็นกลางรุกนะครับผมเพราะว่าในมาเล่นแหละไม่ค่อยเข้านะครับอันนี้เป็นแผนคู่แข่งนะครับมาในแผน 4-2-3-2 นั่นเอง 4-1-3-2 นะครับผม ก็ น่าจะเข้าทางเรานะครับผมเพราะว่าแผนของเราเนี่ยมันจะบุกตรงกลางนะครับถ้าใครอยากลองแผนนี้ก็ให้เน้นบุกตรงกลางแล้วก็แทงทะลุช่องนะครับเป็นแผนที่เราค่อนข้างถนัดนะครับผมนี่ครับจ่ายบอลเข้ากลางครับพักบอลตรงกลางแล้วจ่ายมาจังหวะนี้ยังไม่มีอะไร เบลลิงแฮมมาใหม่ครับโรชิกี้ให้มาโมดิตลองส่องเลยครับโล่งๆจังหวะนี้ กดไปยังไม่ได้ครับแล้วมาครับลองเล่นลูกสูตรดูครับจังหวะนี้มาเกเลเล่ก็ยังติดครับจังหวะนี้ โอ้โหเรียกได้ว่ากดขนาดนะครับผมในแมตช์นี้นะผมก็จะเป็นในส่วนของ การหามุมยิงนะครับจังหวะนี้ โอ้โหกดอยู่ฝั่งเดียวครับในช่วงเวลานี้ แล้วจ่ายมาจังหวะนี้ติดอีกแล้วครับกองหลังถือว่ายืนตำแหน่งค่อนข้างดีครับสำหรับแผนนี้ มาที่โมดิตครับจ่ายเข้ากลางมาให้มาที่เอโต้จังหวะนี้พลิกแล้วยิง stunning ลูกนี้เรียบร้อยครับ โอ้โหจัดให้ทีม HWE ไปแล้วครับจังหวะนี้ 1-0 ครับแล้วมาครับบอลของ HWE ครับ มาจังหวะนี้บาโตนี่ดักได้ให้มาโรชิกี้ชิงต่อมาที่โมดิต สวนเลยครับจังหวะนี้สวนเร็วนะครับสำหรับแผนนี้เป็นแผนที่สวนตรงกลางนั่นเองนะครับจังหวะนี้โดนตัดไปครับ แล้วมาใหม่ครับทีม HWE ครับมาใหม่ ออกมาที่ชานโชครับชานโช ยกมาจังหวะนี้ได้โคเลยครับลูเบนิเก้แต่ยังไม่ตรงกรอบครับเกือบไปเหมือนกัน มาครับจังหวะนี้ชานโชมาอีกแล้ว ชานโชให้ออกมาเทนมาที่เบลลิงแฮมเบลลิงแฮมพักมาจังหวะนี้โดนตัดเลยครับมาเกเรเล่เคลียร์ออกมา ออกข้างไปครับจังหวะนี้ แล้วมาใหม่ครับเรียกได้ว่าสวนเลยครับจังหวะนี้มาครับเมสซี่เห็นแล้วเดอะบอยเติมเลี้ยงจี้ขึ้นไปเลยนะครับผมเพราะว่าพื้นที่ตรงนี้ว่างขนาดเลยนะครับผมแบบ ไม่มีให้เราได้แบบ ปะทะคู่แข่งนะครับผมแล้วก็ค่อยๆเลี้ยงจี้ขึ้นไปนะครับผมจังหวะนี้ก็จ่ายให้โรชิกี้แล้วก็จ่ายให้กับเมสซี่ยิงนั่นเองอ้าว เรียบร้อยนะครับผมแมตช์นี้เนาะเป็นในส่วนของคู่แข่งที่กดออกไปแล้วนะครับเดี๋ยวเรามาต่อกันที่แมตช์ที่2แล้วกันนะครับผมในส่วนของการรีวิวนะครับผมมา แมตช์นี้เจอกับ D1 เท่ากันนะครับมา D2 อาจจะยังไม่เท่าไหร่นะครับผมอาจจะไม่ได้เห็นผลเดี๋ยวเรามาดูว่าเจอ D1 ด้วยกันเป็นยังไงมาจังหวะนี้เมสซี่พักเข้าซ้ายปั่นโค้งๆเรียบร้อยครับโอ้โหนาทีที่2ก็ลองไปแล้วครับจังหวะนี้แล้วจ่ายมาครับทำชิ่งกันแผนนี้ก็จะเน้นขึ้นเกมตรงกลางนะทุกคน ไม่ต้องไปเน้นขึ้นปีกนะครับเพราะว่าไม่มีปีกนั่นเองนะครับการเจาะก็จะเจาะแค่เซนเตอร์แบ็ก2ตัวของฝั่งคู่แข่งนะครับผม เราจะไม่ไปออกทางริมเส้นเลยนะครับผมเพราะว่าแบ็กเนี่ยจะไม่มีประโยชน์เลยนี่เห็นไหมแล้วมาจังหวะนี้ให้มาเมสซี่แตะ1ครั้งอู้ยาวไปครับ แล้วเมสซี่ของเขาครับจังหวะนี้ ครึ่งบอล double touch มาแล้วได้โอกาส stunning แล้วครับ เกือบไป ยังอยู่ครับยังอยู่ มาใหม่ครับโมดิตเอาละครับD1 เหมือนกันก็อาจจะตึงๆนิดนึงครับแล้วเจซุสมาแล้วเจซุสจังหวะนี้นิ่มๆครับ 1-1 โอ้โห เอาละครับกลับคืนสู่เกม เดบรอยให้มาเอโต้เห็นเมสซี่จะจ่ายให้ไม่ถึงเลยครับเมสซี่เห็นจังหวะนี้ลองเลยยังไม่ได้ครับ แล้วมาใหม่นี่ดักบอลได้เหมือนเดิมครับสำหรับแผนนี้การยืนเกมก็จะยืนคุมตำแหน่งค่อนข้างดีนะครับสำหรับลายกองหลังนะครับผมก็นี่ครับการยืนตำแหน่งก็จะซ้อนกันแบบนี้เลยนะครับยิ่งมีกลางรับที่แบบดีๆเนี่ยมันก็จะลงมาช่วยเกมรับอย่างมาเกเรเล่ด้วยนะครับผมไมคอนตัดไปครับจังหวะนี้นี่ครับบอลสวนแบบ เหมาะกับ quick counter นะครับสำหรับแผนนี้ก็ เอาไปเล่นต่อบอลอาจจะไม่เท่าไหร่นะผมแต่เอามาเล่นแบบ quick counter เนี่ยเข้ามือชิบหายนะครับผมนี่จังหวะนี้ส้มหล่นมาครับเรียบร้อยครับเมสซี่จัดให้ครับ2ไปแล้วมาครับอาราบาให้ออกมาเดบรอยให้มาที่เดวี่ใจเย็นนะครับผมค่อยๆขึ้นเกมไปนะครับถ้าไม่มีทางขึ้นก็คืนก่อนนะครับผม รีบเล่นเกินไปก็ไม่ดีนะครับผมจังหวะนี้คืนมาอาราบาไม่มีที่ไปคืนประตูครับบิวอัพกันใหม่ครับจังหวะนี้ คืนขึ้นมาครับโยนขึ้นมาผูกมาจังหวะนี้ติดเมสซี่เลยครับ แล้วเป็นบอลสวนมา ที่โมดิตยกให้จังหวะนี้ผ่านไปครับมาต่อกันที่ครึ่งหลังครับจังหวะนี้ ให้ออกมาไอเจซุสอีกแล้วปั่นลูกนี้ 2-2 ครับกลับคืนสู่เกมอีกครั้งหนึ่งครับ ไปใหม่ครับไมคอนแทงมาจังหวะนี้ โดนตัดเลยครับดิอาร์ ถึงเดอะบอยไหมไม่ถึงครับและโอ้โหจังหวะนี้มาอีกแล้วบังคับเดวี่ไปครับจังหวะนี้โอ้ยังดีที่บล็อกทันครับโอ้เกือบไปเหมือนกันครับ มาใหม่ครับดิอาร์สให้มาเมสซี่แทง นี่ครับเกมสวนก็จะขึ้นหน้าแบบนี้เยอะๆเลยนะครับสำหรับแผนนี้นี่ครับเห็นช่องว่างในการแทงไหมนะครับผมแผนนี้ก็จะเน้นเป็นแทงทะลุช่องนะครับผม ใครเอาไปเล่นก็ไปเน้นแทงเอาจังหวะนี้ปั่นเลยครับเมสซี่เรียบร้อยครับ3-2 ไปแล้วครับเอาเลยครับยิงนำไปอีก1ครั้งครับจังหวะนี้โอ้โห สุดๆครับจังหวะเมื่อสักครู่ครับสำหรับเมสซี่ตัดเข้ามาปั่นเลย แต่ว่าก็ขึ้นอยู่กับตัวนักเตะด้วยนะครับผมแต่ละแผนก็จะช่วยเราในระดับหนึ่งแล้วก็นักเตะในทีมเราด้วยนั่นเองนะครับผมการจัดตัวการจัดทีมอะไรต่างๆนะครับ แล้วก็ในส่วนของเทคนิควิธีการเล่นก็เกี่ยวด้วยนะครับผม ก็ไปทดลองกันดูแล้วกันนะครับเอาเทคนิคที่พี่เล่นแบบนี้ไปปรับใช้กับทีมของตัวเองดูนะครับก็จะเป็นสไตล์ที่แบบสวนเร็วนะครับผมเน้นรับแน่นนั่นเองนะครับผมแล้วก็ต่อบอลกันขึ้นมาทำเกมแบบจ่ายทะลุช่องอะไรแบบนี้นะครับพักเข้ากลางนะครับผมสำหรับแผนนี้จังหวะนี้แทงต่อตามช่องไม่มีใคร มาที่ดีอาร์ตครับให้มาที่โมดิตแทงต่อครับนี่ครับเดอะบรอยเห็นไหมตัวทำเกมทำช่องเนี่ยจะเยอะนะครับผมแม้กระทั่งแบ็กก็ยังเติมนะครับผมสำหรับแบ็กซ้ายแบ็กขวาอะไรแบบนี้นะครับผมก็จะเป็นตัวที่สามารถที่จะเอาไว้เปิดโขกก็ได้ถ้าใครเป็นสายเปิดโขกนะครับผมเปิดจากแบ็กนั่นเองนะครับเวลามันเติมขึ้นมาจังหวะนี้ สกัดมายังไม่ผ่านเลยครับ มากันที่เดวี่ ให้ออกมาอาราบาตัดได้มาใหม่ครับมาเป็นบอลส่วนของเราบ้างครับจังหวะนี้เห็นแล้วครับเอโต้โอ้โหนิดเดียวครับโรชิกี้แล้วเดวี่เปิดลูกนี้โอ้ยจะเข้าประตูเลยครับ <laughs> ไม่รู้ว่าเปิดหรือหลอกยิงนะครับจังหวะเมื่อสักครู่มาใหม่ครับนี่ครับบอลสวนอย่างมันเลยครับสำหรับแผนนี้บุกอย่างกับพายุครับมาแล้วเอโต้โอ้ ล้ำหน้าครับจังหวะเมื่อสักครู่มาใหม่ครับ เอาขอลูกที่4บ้างครับจังหวะนี้ให้มาแล้วโอ้จบเกมครับหมดเวลาเมสซี่เนี่ยวิ่งโล่งๆเลยครับจังหวะเมื่อสักครู่ถ้าไม่เป่าเนี่ยก็น่าจะเป็นลูกที่4ครับได้ปั่นเข้าไปแต่ก็ไม่เป็นไรครับถือว่า พึงพอใจอยู่นะครับผมสำหรับแมตช์นี้นะครับผมก็เก็บชัยไปได้3-2ครับเมสซี่แฮตทริกนะครับผมสำหรับแมตช์นี้ก็ยิงคนเดียว3ประตูเลยนะครับผมสำหรับคนนี้ ก็สุดๆครับเมสซี่ร่างนี้นะใครมีก็อย่าเอาหลุดทีมนะผมต้องลงทุกนัดนะครับสำหรับเมสซี่ร่างนี้ครับสุดจัดจริงๆอ่ะ เดี๋ยวเรามาดูกันที่ไฮไลท์ละกันนะครับผมว่ามีอะไรเกิดขึ้นบ้างในแมตช์นี้ครับนี่ครับจังหวะนี้ให้ออกมา เมสซี่ครับตัดเข้าซ้ายปั่นมุมแคบๆครับไม่รอดครับสำหรับสเตเกนครับลูกนี้ นำไปก่อนครับ1-0ครับจังหวะนี้โอ้โหเอโตให้มาจังหวะนี้ สุดจัดครับแล้วเมสซี่ไม่ทำให้ผิดหวังครับจังหวะนี้ซัดเข้าไปเรียบร้อยเลย แล้วก็เป็นบอลสวนครับเนี่ย ส่วนใหญ่เนี่ยจะเป็นจังหวะที่แบบหลุดจริงๆนะครับผมคือจะทำเกมเข้ามาใส่แผนนี้ได้นะครับผมนี่โอ้อันนี้คือหลุดแบบโล่งโจ้งเลยนะครับผมแล้วก็ตัดมายิงนะครับผม คือจังหวะแบบ ไม่มีจังหวะหลุดเนี่ยคือทำอะไรแผนนี้ไม่ได้ครับแล้วจังหวะนี้ส้มหล่นมาครับ ลูกที่2ครับ คือเราก็ค่อนข้างเสียง่ายด้วยนะครับผมสำหรับแมตช์นี้แต่ว่าเกมรุกก็จัดจ้านดีนะครับสำหรับแผนนี้ อย่างแจ่มเลยใครที่เป็นสายหน้าคู่อยู่แล้วเนี่ยแนะนำนะครับสำหรับแผนนี้ก็ไม่ได้แตกต่างกันมากกับแผนที่มากับเกมนะครับผมแต่ว่าก็ ดีเท่าๆกันนะครับผมไม่ได้แตกต่างเลยนะครับแต่ว่าค่อนข้างโอเคนะครับ จังหวะนี้ก็โดนเจซุสจัดให้ไปหนึ่งนะครับผม แล้วจังหวะนี้ครับเนมาได้โอ้ยได้ยิงใกล้ๆครับแต่เดวี่ยังบล็อกไว้ได้ทันครับ เกือบซวยเหมือนกันครับจังหวะนี้ ก็ประมาณนี้แล้วกันนะครับทุกคนในส่วนของแผนนี้นะครับก็เป็นแผนใหม่ในรอบอาทิตย์นี้นะครับยังไงก็ถ้าใครอยากลองเล่นแล้วเข้ามือก็ลองเซฟไว้ด้วยแล้วกันนะครับเพราะว่าไม่รู้จะมาอีกเมื่อไหร่เหมือนกันนะครับผมสำหรับแผนนี้ลด AMF ลงมาต่ำนิดนึงนะครับลงมาช่วยเชื่อมเกมรุกนะครับผม ก็จะประมาณนั้นนะครับผมโอเคเอาเป็นว่าเดี๋ยวเราไปเจอกันใหม่ในวันพรุ่งนี้แล้วกันนะครับสำหรับวันนี้ก็ต้องขอลา FC ทุกคนไปเพียงเท่านี้แล้วกันนะครับสำหรับตอนนี้ไปแล้วนะครับผมบ๊ายบายครับทุกคนครับ
หากดูแล้วชอบใจอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้กับเราด้วยนะครับขอบคุณครับที่ติดตาม